สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟังค่ะก็เป็นประจำทุกๆวันจันทร์นะคะโดยปกติแล้วนะคุณผู้ชมก็จะพบกับท่านดรวิโชติวันโนนะคะแล้วก็พี่วิภูแถลง
ครับ วิภูแถลงนะ
แต่วันนี้ค่ะท่านวิภูแถลงติดภารกิจจริงๆ
อืมครับ
เดินทางไปต่างจังหวัดนอกพื้นที่นะคะไม่
วันนี้ผมได้มีโอกาสพูดกับดรลี
<laughs> ค่ะวันนี้ก็เลยมาเจอค่ะลีลาวดีวันนี้ก็ขออนุญาตมาพูดคุยกับท่านอาจารย์ดรวิโชติเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนที่ใครติดตามรายการเล่าสู่กันฟังกันอยู่ในช่วงวันจันทร์ก็จะพบว่าอาจารย์นี่ก็จะวิเคราะห์เจาะลึกในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเนี่ยอย่างแบบผู้รู้จริงเพราะว่า
<laughs> ดีใจฮะ ลีลาวดีค่ะ ครับ แลกแลกเปลี่ยนกัน
เอาทั้งทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะมาให้เห็นกันเลยว่าจริงๆไอ้สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นอยู่
<laughs> ครับ
ในปัจจุบันนั้นมันถูกต้องตามหลักเกณฑ์สากลหรือเปล่า
ก็โดยหลักเฉยๆฮะก็เป็นเรื่องที่ประชาชนจะต้องตัดสินใจเอง
นะคะ ค่ะ
แล้วก็เพียงให้เฉพาะหลัก ว่าหลักการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยมันเป็นยังไงและที่เป็นอยู่มันเป็นหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
นะครับการตัดสินใจต้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ
แต่ว่าถ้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 าเราพูดกันทางเชิงวิชาการ
ครับ
คำว่าหลักนั่นก็หมายความว่าเป็นสิ่งที่ถูกยอมรับโดยภาพรวมของภาคสากลถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันไปตรงกับกติกาหรือแบบเรียนเนี่ยมันก็น่าจะถูกต้องมากกว่าอะไรที่แบบคิดขึ้นเองหรือเอ่อจินตนาการเองหรือเข้าใจไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องนะ อ่า ถูกต้องก็เหมือนก็เปรียบเทียบสมมติว่าในเรื่องศาสนาสมมตินะฮะ
ค่ะ
ศาสนาพุทธก็มีหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหลักครับ
ค่ะ
ถ้าออกเลยจากหลักนี้ก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธก็ต้องเป็นเรื่องอื่น
ไม่ใช่อืม ค่ะ
จะเบี่ยงอย่างไรมันก็มันก็มันก็ไม่ใช่ศาสนาก็เหมือนกัน
ค่ะ
หลักเรื่องการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยหลักปกครองตนเองหลักประชาชนเป็นใหญ่ หลักการตรวจสอบหลักการเสียงข้างมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูแลเสียงข้างน้อยหลักก็อยู่แถวเนี้ยแล้วก็อำนาจที่แท้จริงก็อยู่ที่ประชาชน
อืม แสดงว่าถ้าเราพูดเรื่องหลักการขึ้นมาเมื่อไหร่จะต้องเป็นที่ยอมรับเช่น หลักของคณิตศาสตร์หนึ่งบวกหนึ่งต้องเท่ากับสอง
ถูกต้องอ่า
ถ้าพิสดารเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามเนี่ยเราก็จะต้องท้วงติงได้
ท้วงติงอะแล้วมันไม่ใช่ไงฮะ
ถูกไหมคะ มันไม่ใช่
มันเป็น
แล้วหลักเรื่องของการตรวจสอบทุจริตเนี่ยล่ะคะมันมีมาตรการมันมีมาตรฐานไหมคะ
เออมีสิครับอืมก็มีการตรวจสอบอย่างของของไทยในองค์การตรวจสอบมีอยู่สองอันที่ชัดเจน
ค่ะ อืม
ก็คือสตง
ค่ะ
แล้วก็ปปช
ค่ะ
นะครับสององค์กรนี้จะมีสิทธิ์ที่เข้าไปตรวจสอบ การใช้อำนาจรัฐทุกแห่ง
อืม
อันนี้เขามีอำนาจ
อันนี้ก็คือกระบวนการตรวจสอบเพื่อให้ประชาชนผู้เสียภาษีเนี่ยเบาใจว่าภาษีที่เขาจ่ายไปหรือเงินที่เขาเอ่อได้บริจาคไปนะคะไปแล้วถูกต้องตามกฎเกณฑ์อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องนะโดยปกติแล้วเนี่ยอำนาจรัฐเนี่ยโดยปกติผู้ใช้อำนาจรัฐเนี่ยมักจะมักจะบิดผัน
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
คือเบี่ยงเบนอำนาจเพื่อตนและพวกแล้วก็มักจะใช้อำนาจนั้นมาละเมิดสิทธิประชาชนเพราะจำเป็นอีกอย่างหนึ่งและบอกประชาธิปไตยก็คือการต้องมีการตรวจสอบ
อืม อืม ค่ะ
ห้ามใช้อำนาจรัฐ
อืม
โดยเฉพาะถ้าเป็นอเมริกาเขาก็กลัวที่สุดก็คือว่า
ค่ะ
เขากลัวอำนาจรัฐจะมาละเมิดต่อสิทธิของประชาชนเพราะเขาถือว่า รัฐนี่เขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะตอบสนองความต้องการของประชาชนให้ประชาชนสามารถใช้สิทธิเสรีภาพได้อย่างเต็มที่
อืม ค่ะ
เมื่อใดถ้าคุณละเมิดเมื่อนั้นคุณก็ไม่ใช่รัฐที่เขาต้องการ
อืม ซึ่งนั่นก็คือตัวอย่างที่ว่าทำไมถึงจะต้องมีพรรคฝ่ายรัฐบาลถึงมีฝ่ายค้าน เพื่อที่จะเป็นการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ทั้งสองฝ่ายก็เป็นพรรคที่ต้องการมาเป็นรัฐบาลทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในจังหวะหนึ่งเนี่ยเป็นรัฐบาลไม่ได้ก็ต้องเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
ในบางจังหวะหนึ่งไม่ได้เป็นรัฐได้เป็นรัฐบาลก็ไม่ได้เป็นฝ่ายค้านแต่ว่าเขาก็เป็นตัวแทนของประชาชนนะที่จะตรวจสอบกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ เพราะจริงๆแล้วตัวรัฐบาลเองก็ต้องตรวจสอบตัวเอง ต้องพยายามทำตัวเองให้เป็นที่เชื่อถือกับพี่น้องประชาชนอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ตัวรัฐบาลก็มีหลายส่วนที่ถูกตรวจสอบไงฮะพอมาตุ้มขึ้นมาก็สภาก็ตรวจสอบเบื้องต้น
อืม ค่ะ
สสต้องตรวจสอบว่ารัฐบาลนำนโยบายดีไหมอย่างไรถูกต้องตามที่ประชาชนต้องการหรือไม่
ค่ะ
อันที่สองคือว่าในกระบวนการใช้อำนาจมันก็มีการออกแบบมาแล้วในการที่ตรวจสอบว่าใช้อำนาจเกินหรือไม่เช่น
อืม
มีหน้าที่ทำแล้วคุณไม่ทำนี่ได้หรือไม่
ค่ะ
มาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่าอย่างนี้นะครับตามกฎหมายที่มีอยู่
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าคุณกระทำตนไม่ดีจริยธรรมไม่ถูกต้อง อาจจะต้องถูกถอดถอน แล้วก็มีการตรวจสอบกันอยู่
อืม คราวนี้เนี่ยถ้ามันเป็นสภาพการทำงานภาคปกติเนี่ยพอจะเข้าใจได้ แต่มาในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะคะก็คิดว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงจะตั้งคำถามไว้ในใจ ในกรณีที่นะคะตอนนี้กำลังเป็นที่กล่าวขวัญถึงก็คือเรื่องของการทุจริตอุทยานราชภัฏ
ครับ
ซึ่งก็มีนะคะท่านผบทบเนี่ยท่านก็ออกมาให้ ความคิดแล้วว่าตรวจสอบแล้วล่ะ ตรวจสอบของตัวเองแล้วล่ะว่าไม่ทุจริตนะคะแต่ว่าพี่น้องประชาชนค่ะก็ยังคลางแคลงใจอยู่
ครับ
นี่ท่านดรทำยังไงดีล่ะคะเนี่ยอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตัวแทนของทางพรรคเพื่อไทยท่านหนึ่งเนี่ยนะคะก็ออกมาพูดนะคะบอกว่าอยากจะให้
ครับ
เรื่องของการชักหัวคิวเนี่ยมันมันสุจริตตรงไหนนะคะหรือมันไม่ทุจริตตรงไหน
ครับ อืม
<laughs> อาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงอะคะ
คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องยากนะแล้วผมก็คิดว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกออกมาพูดเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็คงแก้ไขปัญหาภายในก่อน
อืม
คือหมายถึงว่าภายใน
อาจารย์คะโดยปกติกระบวนการตรวจสอบสมมุตินะคะ
<laughs> ครับ
โจรทำผิดให้โจรไปตรวจสอบนี่มันจะได้ผลออกมาแท้จริงไหม
เราจะเทียบไปถึง
<laughs> เที่ยงตรงไหม หรือว่านักเรียนทำข้อสอบแล้วให้นักเรียนทำตรวจข้อสอบเองอย่างเงี้ย
ได้เต็มหมดเลย
<laughs> ได้เต็มหมดเลย อย่างนี้นี่มันถูกต้องไหมคะ
ก็สังคมก็มีระบบระเบียบในการดำเนินการนะฮะคืออย่างนี้ก็อยากจะเรียน
ค่ะ
ซึ่งผมเข้าใจผู้ชมก็ทราบกันอยู่แล้วก็คือว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยนะสมมติว่าในเรื่องราชราชภัฏนี่นะครับ
ค่ะ
ก็มีข่าวว่ามีการ ทุจริตคอร์รัปชันที่เห็นชัดเจนก็คือในเรื่องของการกินหัวคิว
อืม
ในการหล่อรูปพระองค์ท่านทั้งเจ็ดพระองค์นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อดีตผู้บัญชาการทหารบกซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้บัญชา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับกลาโหมท่านก็ออกมาว่ามันก็เรื่องนี้มันเกิด
ค่ะ ค่ะ
ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแต่ว่าก็ได้คืนเงินหมดแล้ว
คือมันจะเป็นปริศนาคาใจพี่น้องประชาชนอยู่นะคะว่า คืนแล้วเนี่ยสรุปว่าความผิดหมดแล้วใช่ไหมหรือว่าหรือว่าอันนี้คือสิ่งที่ยอมรับได้
โดยโดยโดยหลักแล้วไม่ไม่ได้ครับโดยหลักคือไม่ได้หมายความว่าถ้าทำความผิดแล้วเนี่ยบอกว่าเอาคืนเนี่ยก็
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าความผิดนั้นก็เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นเราขโมยของเนี่ยเขาบอกว่าคนขโมยของเนี่ย
ค่ะ อืม
ความผิดสำเร็จเมื่อทรัพย์มันเคลื่อนออกจากที่
ค่ะ
จะไปวางที่เดิมก็ถือว่ามีความผิด
อืม
ก็เหมือนกันก็คือว่าเมื่อความผิดเกิดขึ้นโดยเฉพาะคดีอาญาเนี่ยเมื่อมีความผิดแล้ว
อืม
มันก็ต้องถือว่ามีความผิดคือเอาคืนนี้จะบอกว่า
ค่ะ
จะละแล้วกันนะไม่ได้
อืม
อันนี้ไม่ได้เช่นเรา อย่างนี้ก็ประชาชนก็ต้องเข้าใจนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันจริงแล้วก็คือว่าที่ท่านสงสัยเป็นปริศนาอยู่นั้นเนี่ย ก็คือว่ายังไม่เคลียร์
อืม ค่ะ
ก็ขนาดผู้บัญชาการทหารบก ท่านธีรชัยนาควานิชนะครับ
ค่ะ
ท่านยังบอกว่าถ้าเป็นเรื่องในกรณีของการ กินหัวคิวก็ต้องไปถามอดีตผู้บัญชาการทหารบกเอา
อ่า ตอบอย่างนี้
แต่ว่าประเด็นประเด็นที่อยากจะ
ค่ะ
เพิ่มเติมนิดหนึ่งฮะท่านดรลีครับก็คือว่า
ค่ะ
เวลาเหตุเกิดใน ในในส่วนราชการเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยถ้ามีการทำความผิดปั้งเนี่ยนะครับเขาต้องตั้งกรรมการสอบดูข้อเท็จจริง
ค่ะ
ก็อาจจะดูว่าดูว่าผิดวินัยไหม
อืม
ร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง
ค่ะ
สมมุติถ้าผิดวินัยร้ายแรงก็ถึงขนาดไล่ออกแล้วมาดูว่าเกิดความเสียหายไหม
อืม
ถ้าเกิดความเสียหายก็เป็นคดีอาญา ก็มีหน้าที่ต้องไปฟ้องต่อ
อืม
นะไม่ไม่ใช่ว่าจะสิ้นสุดนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าไม่ไม่ต้องเข้ามาตรวจสอบเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าในระบบราชการก็เป็นส่วนของประชาชนทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง
อย่าง ค่ะ ค่ะ
สตงก็เข้าไปตรวจได้ปปชก็เข้าไปตรวจได้
ค่ะอย่างอย่างในกรณีของคุณวรชัยเหมะนะคะได้กล่าวไว้นะคะในประเด็นนี้นะคะบอกว่าเชื่อว่าสังคมรู้อยู่แก่ใจว่าความจริงเป็นอย่างไรเชื่อว่าคนไทยต่างรู้สึกไม่พอใจ
ครับ
นะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเก็บค่าหัวคิว ซึ่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมก็ระบุว่าเกิดขึ้นจริง แต่ได้บริจาคคืนกลับไปแล้ว ถือว่าเรื่องควรจบหรือผมเลยไม่เข้าใจว่าการที่ผบทบแถลงข่าวในลักษณะนี้ ถือว่าทั้งนี้ก็คือหลักฐานชัดเจนจะทำให้สังคมเกิดความกังขาได้ เป็นการปกป้องคนสีเดียวกันหรือไม่ หรือแถลงเพื่อสร้างภาพว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว ผมอยากจะเรียกร้องนะคะ ให้ทางกองทัพเอาความจริงมาพูดกัน ไม่เช่นนั้นกองทัพรวมทั้งรัฐบาลก็จะเสียเครดิตเสียเอง อันนี้เป็นคำพูดของท่านวรชัยกล่าวไว้
ก็กล่าวในส่วนนี้ก็ประชาชนก็คงคลางแคลงสงสัยอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ผมคิดอย่างนี้นะครับว่าถ้าผมเป็นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยผมจะต้องเคลียร์
อืม
เอาให้ชัดเลยนะครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับคุณอยากตรวจสอบมาเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วให้รู้ว่าใครทำนะครับแล้วก็จะได้เปิดเผยสักทีแล้วก็ กองทัพก็จะสง่างาม
อืม
นะครับความคลางแคลงใจความเสียใจของประชาชน
ค่ะ
ที่รู้สึกสะเทือนใจที่ว่าแม้แต่องค์พระบูรพมหากษัตริย์นี่นะคนยังมาแอบอ้างหาประโยชน์
ผลประโยชน์อืม
นะครับแล้วก็การที่เป็นคอร์รัปชันนั้นก็ถือว่าคนที่มีอำนาจเนี่ยนะครับบิดผันอำนาจของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยให้คนอื่นมาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมาได้ประโยชน์ไป
อืม
คือประเด็นที่มันปัญหาที่ประชาชนเขาสงสัยก็เช่น เรื่องค่าหัวคิวที่รับมาแล้วนะครับ
ค่ะ
กรณีของต้นปาล์มต้นไม้ที่เอามาเนี่ยคนที่เขาเอามาเขาบอกเขาไม่ได้เขาบริเขาบริจาค
ไม่ได้เขาบริจาค ไม่ได้ ไม่ได้จ่ายตังค์ <chuckles>
แล้วก็กรณีของงานเลี้ยงที่โต๊ะมันเยอะแยะราคานะครับ
ค่ะ
ซึ่งคนเขาไปเลี้ยงเนี่ยที่ไปร่วมในงานนั้นน่ะในงานเปิดอ่ะก็จ่ายเงินไปมากมายเงินเหล่านี้ไปไหนแล้วเครื่องชี้ที่มันเห็นก็คือว่าคนที่เกี่ยวข้องหลายคนก็สับสูญไปหายไปไม่เกี่ยวข้อง
ค่ะ อืม
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สังคมก็ให้ความสนใจ
ถูกต้องเลยค่ะ
ชอบที่จะทาง ผู้บัญชาการทหารบกนะครับจะเคลียร์ให้ชัดเจนว่า
อืม
อะไรคืออันนี้นะครับอย่าถือแบบโบราณที่บอกว่าอะไรครับ ไอ้ลักษณะเช่นนี้ทิ้งไว้ ตัดทิ้งก็ตาย
อืม
นะครับเอาไว้ก็ขายหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเคลียร์ผมคิดว่าต้องเคลียร์
อื้อฮือ ค่ะ จริงๆ ถ้าเราสวมหัวใจว่าเราเป็นฝ่ายกองทัพ เราเป็นฝ่ายทหาร ซึ่งตอนนี้กำลังถูกสังคมเนี่ยเพ่งเล็งตรวจสอบหัวอกเขาหัวอกเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเราจะสวมหัวใจแบบนั้นเนี่ย เราจะต้องมีการตรวจสอบตัวเอง
ชายชาติทหารไปกลัวอะไรแล้วครับ
อย่างนั้นไหมคะ นะคะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เห็นความโปร่งใสของกองทัพ
ครับขนาดชีวิตยังเสียเพื่อประเทศชาติได้ทำไมจะไอเรื่องของแค่นี้เพื่อความสุจริตจะทำไม่ได้เอาให้เคลียร์
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยเลยผมคิดนะครับ
แม้แต่เจอประโยคเด็ดของท่านผบทบบอกมาบอกว่าจะเอากันให้ตายเลยเหรอ <chuckles> ประโยคนี้เนี่ยทำให้ทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ฟังเองเนี่ยฟังอยู่ทางบ้านก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
อ๋อ ผมว่าท่านก็คงมีความกดดันนะที่ท่านมาพูดในทัศนะผมนะ
ค่ะ ค่ะ
ทัศนะผมก็มองว่าท่านเนี่ยแก้ไขปัญหาภายในของท่านที่ท่านออกมาพูดแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
ถึงขนาดบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของกรณีของการที่จะกินหัวคิวก็ไปถามอดีตผู้บัญชาการทหารบกเอา
ค่ะ
ท่านท่านเลี่ยงออกไปเลยท่านท่านไม่ไปดูตรงนั้นแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
แม้ว่าจะมีลักษณะของการที่จะเป็นมูลนิธิ มาทำในเรื่องนี้นะครับกฎราชการก็มีบอกไว้ชัดเจนว่า รายได้ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องใช้จ่ายในรูปแบบของงบประมาณของประเทศ
อืม ค่ะ
โดยอนุโลม
อืม
ก็หมายความว่าก็ใช้ตามระเบียบการจัดซื้อจัดสร้างกับระเบียบสำนักนายกที่ต้องทำ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะ นอกเหนือจากนั้นก็หมายความว่ากระทรวงการคลังยกเว้นให้แต่อันนี้มันไม่เห็น
อืม อืม
หน้าที่ดีที่สุดคือตอนนี้ก็ เปิดให้องค์กรที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบมีอยู่สองอัน
ค่ะ
สตงกับปปช
ควรจะเข้ามาเสีย
ก็ตอนนี้ผมเห็นได้ยินข่าวว่าท่านเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็ได้ไปยื่นกับสตงแล้ว
ค่ะ อืม
ว่าให้ไปดูซิว่าการใช้จ่ายเงินนี้ถูกต้องหรือไม่สตงเขาดูได้ฮะเงินเข้าเงินออกเป็นยังไงเนี่ยเขาดูปั๊บเดียวเขารู้แหละ
ค่ะ อืม
ยิ่งถ้าเคลียร์นะครับซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านมั่นใจนะครับผมว่าท่านเปิดเลย
อืม แต่เห็นนี่นะคะ ท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ออกมา เอ่อ จะเรียกว่าแถลงการณ์นะคะ ของถึงพรรคเพื่อไทยเลย บอกว่า
ครับ
ถ้ามีหลักฐานเอามาเลยนะคะ วันเวลาสถานที่บอกมาเดี๋ยวจัดการให้ กรณีที่ท่านตอบมาแบบนี้นี่ อ่า ในนามของผู้จัดรายการด้วยและในนามของพรรคเพื่อไทยเอง ตอบ ตอบแบบนี้นี่ เอ่อ ฟังแล้วทำใจลำบากเหมือนกันนะคะ
คือผมว่าในท่านก็คงในส่วนหนึ่งอ่ะ โดยลักษณะของท่านก็เป็นคนผงผางนะท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ตัวท่านเองก็ มีความมั่นใจในในศักดิ์ศรีของท่านนะนะฮะ
ค่ะ
ว่าถ้าเจอจริงก็เอามาสิใช่ไหมแต่ว่าในตรงเนี้ยท่านก็พูดถูกของท่านในส่วนของท่าน
อืม อืม
แต่ว่าในส่วนหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือพรรคเพื่อไทยไม่มีหน้าที่จะมีข้อมูลเอาไปให้ตรงนั้น
ค่ะ
นะครับแต่ว่าข้อสำคัญก็คือว่า หน่วยที่ต้องการทำหน้าที่ในการตรวจสอบก็คือปปชกับสตงเข้าไปสิครับ
อืม
ให้เขาไปดูตรงนั้น
อันนี้เป็นหน้าที่โดยตรง
เป็นหน้าที่โดยตรงฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ทำก็ถือว่าละเว้น
ซึ่งจริง
ดรลีจำได้ไหมตอนที่
ๆค่ะ
ปปชเนี่ย รัฐบาลเพื่อไทยท่านนายกยิ่งลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
เปิดโครงการ รับจำนำข้าว
ค่ะ
วันที่เจ็ดพฤศจิกาป
อืม
ปชส่งหนังสือมาเลย บอกว่าจากผลงานวิจัยของ ที ดี อาร์ ไอ
อืม
บอกว่าต้องให้ใช้ประกันราคาข้าว
<chuckles> ค่ะ ขอหัวเราะทีหนึ่ง <chuckles> ค่ะจำได้
<laughs> นึกออกไหมฮะแล้วก็ จดหมายมาถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับสองวันหลังจากเปิดโครงการ
ค่ะ โอ้ นั่นทำงานเร็วมากเลยนะคะ
ยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เพียงชี้ว่าเนี่ย มันจะก่อให้เกิดการ เสียหาย อันนี้กรณีนี้ชัดยิ่งกว่ามันเห็นเรื่องกรณีการพูด ผู้ใหญ่ออกมาพูดว่านี่มันมี มันมีการอะไรครับกินหัวคิว
มีการกินหัวคิว แล้วก็มีข้าราชการหลายคนหนีออกนอกประเทศ แล้วก็มีบางคนก็สูญหายไป
ก็
บางคนก็ตอนนี้ก็ เป็นอดีตมนุษย์ไปแล้ว
ก็แสดงว่าเรื่องมันต้องเป็นเรื่องต้องเป็นเรื่องมีมูลล่ะ
<laughs> ค่ะ
ควรจะเข้ามา หน้าที่ต้องเข้ามา
อืม
จะบอกว่าไม่มีใครเป็นเจ้าทุกข์ไม่ได้หรอกครับคือปกติคดีอาญาเนี่ยของแผ่นดินเนี่ยมันมีเจ้าทุกข์ยกตัวอย่างเช่นนายกเนี่ย
ค่ะ อืม
นายกถูกฆ่าตายนายกไม่มีญาติพี่น้องเลย
อืม
แล้วใครจะดูแลรัฐสิครับ
อืม ค่ะ
เนื้อไหมฮะ
ค่ะ ซึ่งจริงๆประเด็นเรื่องนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนก็เฝ้าจับตามองนะคะ อย่างเมื่อวานได้มีโอกาสไปร่วมงานแต่งงานของคนในชุมชนประธานชุมชนท่าน้ำสามเสน ระหว่างที่นั่งทานข้าวประธานแต่งงาน
อ๋อประธานแต่งงานเหรอฮะ
<laughs> ไปร่วมงานนะคะ ระหว่างนั่งพูดคุยกันนะคะ ประเด็นเรื่องเนี้ยเป็นเป็นที่ถกเถียงกันเป็นที่พูดคุยกันว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันยังไง สรุปแล้วพี่น้องประชาชนได้คำตอบที่แท้จริงที่พวกเราต้องการหรือยัง จริงๆไม่ได้ประเด็นประเด็นนี้ไม่ได้ต้องการที่ให้ถึง
ตาย
ให้ถึงตายไม่ใช่ว่าจะเอากันให้แบบโอ้โหถึงไม่ใช่เพียงแต่เราอยากรู้ข้อมูลที่แท้จริง
เออ
อย่างน้อยที่สุดในฐานะที่เป็นพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเราก็อยากทราบที่มาแล้วก็ที่ไป แล้วก็อยากเห็นกระบวนการตรวจสอบที่ทำแบบมาตรฐานเดียวกัน
ใช
ไม่ใช่ฝั่งเพื่อไทยฝั่งท่านนายกปูนี่รวดเร็ว
่
ชั่วช้าฉับไวโยนความผิดให้อ่าไม่ใช่โยนความผิด
เออเออ <laughs>
ตั้งธงไว้แล้วว่าต้องมีความผิดนะคะ แต่ในขณะเดียวกันอีกฝากหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ไม่ผิด
สบายใจ ไม่มีผิด
ซึ่งอันนี้นี่ทำให้พี่น้องประชาชนเองก็ตั้งคำถามไว้นะคะ
อืม ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนจะห่วงใยเพราะว่ามันกระทบกับความรู้สึกของตัวเองมากประชาชนนะเพราะประชาชนนะ
ค่ะ
ถือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นสูงสุดเหนือสิ่งใด
ค่ะ
นะเป็นขวัญกำลังใจเป็นทุกอย่างสำหรับประเทศชาติของเราเนี่ยแต่ว่าเมื่อถูกคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย
อืม
มากระทำการเช่นนี้มิบังควรเช่นนี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มันเผอิญกับภาวะรัฐบาลในชุดนี้เนี่ย มีความต้องการที่วัดพูดวัตถุประสงค์ชัดเจนสี่อย่างที่จะเข้ามาในคราวนี้อันหนึ่งคือระงับเหตุที่ทะเลาะกัน
อืม ค่ะ
อันที่สองคือมาปราบปรามคอร์รัปชัน
อืม
อันที่สามก็คือมาปกป้องสถาบัน
ค่ะ
อันที่สี่ก็คือเรื่องของการปฏิรูปเพราะในข้อสองข้อสามเนี่ยนะก็คือเรื่องของคอร์รัปชันและก็เรื่องของกรณีของการที่ ปกป้องสถาบันเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ชัดเจนส่อส่อว่าเป็นอย่างนั้นชอบที่จะนะครับชอบที่จะทหารเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
ผู้บัญชาการทหารบกนะครับท่านอาจจะเข้ามาในช่วงนี้ลำบากนิดนึง
อืม
แต่ชอบที่ท่านจะเคลียร์ปัญหานี้ซะเพื่อว่า
อืม ค่ะ
ท่านในฐานะประชาชนมองก็บอกว่าเอ้าก็บอกตรงๆก็จบ
อืม ใช่ พูดกันตรงๆ มีเหตุผลที่พวกเราฟังได้เราก็จบเนาะ
ครับว่าโดยหลักฐานก็จบ
ค่ะ แต่ตอนนี้มันมัน
ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
มันถูกปกปิดบางส่วน
ดูตรงนี้ดูเหมือนว่ายังไม่ได้เปิดเผยอาจจะยังไม่มีเจตนาปิด
<laughs> อายังไม่ได้เปิด อ่า ขอถอนคำพูดค่ะ อาจจะยังไม่เปิดเผยครบอย่างที่เราต้องการ
ยัง
อย่างที่เราฟังแล้วเข้าใจได้
ยังเห็นไม่ครบ
ค่ะ
แต่ว่าคนจะเห็นครบคือสตงกับปปช
ซึ่งจริงๆ หลายๆคนนี่พอฟังท่านนายกประยุทธ์ท่านพูดเนี่ยนะคะ มักจะพูดอยู่บ่อยๆว่า โอ๊ย รัฐบาลท่านน่ะเข้ามาเพื่อปราบปรามเรื่องของคอร์รัปชัน
คอร์รัปชัน
เรื่องของการทุจริต เรื่องของการก้าวล่วงสถาบัน ประเด็นนี้ถือเป็นประเด็นสำคัญที่จะโชว์ผลงานให้ตรงตามที่ท่านพูดเลยนะคะ
ถูก
ไม่งั้นจะกลายเป็นธงที่ท่านตั้งเนี่ยกะว่าจะมาจัดการกับทางฝ่ายการเมืองเท่านั้น แล้วพยายามมองว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยคือคนที่ทำคอร์รัปชันทำให้บ้านเมืองเสื่อมเสีย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยขณะนี้เกิดเหตุการณ์นี้จริงๆ อยากเห็นผลงานท่านโชว์หน่อย
ใช่ ก็ตอนนี้อำนาจก็เต็มอยู่กับตัวเองมสี่สิบสี่ก็มีอะไรที่เห็นชัด
ค่ะ
ที่จะทำให้เกิด สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นเนี่ยก็ใช้อำนาจสิครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะปกติแล้วเนี่ยอำนาจถ้าใช้สำหรับประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยมันมันก็ใช้ได้อยู่แล้วนะแต่ใช้ลักษณะเอียงไปเอียงมาก็จะเกิดปัญหาจะย้อนกลับมาหาตัว
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ประเด็นปัญหาของของท่านก็คือว่าไอ้ทหารข้างกายของท่านเนี่ยเสโจ้เสโตอย่างเงี้ยนะครับผู้มีกำลังสำคัญเนี่ยมีส่วนในเรื่องนี้
ค่ะ
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ก็เลยทำให้คนคลางแคลงสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่เคลียร์ซะ
ค่ะ อืม อืม
เคลียร์ได้ไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าคิดว่ามันเคลียร์ได้ก็ควรจะเคลียร์แต่ใจชนะผมนะครับบ้านเมืองเป็นของทุกคน
ค่ะ อืม
นะครับบ้านเมืองเป็นของทุกคนทุกคนมีส่วนด้วยกันทั้งสิ้น อะไรที่มันผิดหลักผิดเกณฑ์ออกเหนือจากหลักก็เอาให้ตรงซะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถจะกระทำได้
ค่ะ ซึ่งจริงๆ ถ้าทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน ทำให้เกิดความโปร่งใส ทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ
ง่ายเลย
นะคะพี่น้องประชาชนรักนะคะ อยากให้ท่านอยู่ต่ออยากให้
ใช่
อยากให้มีผลงานแบบนี้เกิดขึ้น
คือไม่มีไม่มีใครที่ไปวุ่นวายอะไรหรอกครับถ้าท่านทำดีแล้วก็ท่านก็ไปอยู่ได้
นะคะ ค่ะ เพราะตอนนี้ก็ <laughs> ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยค่ะ ขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ เอ่อ เราพยายามพูดถึงกันก็คือเรื่องของคดีฟิลิปมอริส ซึ่งตอนนี้
เออ
หลายๆคนก็มีความกังวลใจว่า เอ๊ะ มันใกล้ๆจะถึงกำหนดระยะเวลาจะ จะหมดอายุความอยู่แล้วนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม
ครับ
นะคะ เหลืออีกไม่กี่วันเองนะ สองสามวันเอง
อันนี้ก็เรื่องของเอ่อเอ่อ
ค่ะ ท่านยุทธพงศ์จรัสเสถียร
ก็
รักษาการรองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ ก็แถลงเรื่องคดีบริษัทฟิลิปมอริสหลีกเลี่ยงภาษีมูลค่าถึง หกจุดห้า หมื่นล้านบาท หกหมื่นห้าพันล้านบาท
อ๋ออันนี้บวกบวกบวกดอกก็ยังครับ
ยังยังค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs>
ซึ่งก็บอกว่าเนี่ยกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะอีก สอง วันเองนะคะท่าน
ครับ
ก็บอกว่าเนี่ยผู้ต้องหาก็ต้องไปพบอัยการสูงสุด เพื่อให้อัยการนำตัวไปฟ้องต่อศาลอาญานะคะ ตนก็หวังว่านะคะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนั้นจะไม่ทำหนังสือนะคะ จะไม่ทำหนังสือสำนักนายกรัฐมนตรีถึงอสสตามที่บริษัทฟิลิปมอริสขอให้รัฐบาลนั้นมีหนังสือให้นะคะ ซึ่งอสสทราบถึงเหตุผลและข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่พนักงานอัยการคดีคดีพิเศษนะคะ จะนัดผู้ต้องหามารายงานตัว
ครับ
ซึ่งก็จะรายงานตัววันที่
อืม
ยี่สิบห้า
เออ
ประเด็นนี้
คือ
ดอกเตอร์ว่าไงคะ
คดีคดีฟิลิปมอริสนี่มันเป็น คดีที่ ทำผิดกฎหมายกรณีที่
อันนี้หลีกเลี่ยงภาษีใช่ไหมคะ
หลีกเลี่ยงภาษี
โอ้
นะครับ หกจุดห้า ล้านเนี่ย หกจุดห้าหมื่นล้าน
หกจุดหมื่นล้านค่ะ
ทำสร้างสร้างทางรถไฟได้กี่สายเนี่ย
โอ้ นะคะ เยอะมากเลยนะคะ
<coughs> ประทานโทษ
ซึ่งค่ะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
อืม
เรื่องนี้เนี่ย ก็มีการ อัยการสูงสุดเนี่ยมีคำสั่งฟ้องแล้วล่ะนะครับแต่ยังไม่ได้นำตัวไปฟ้องที่ศาล
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ย วิธีการทางศาลก็คือว่าเมื่อสั่งฟ้องไปแล้วอัยการก็ต้องพา
ค่ะ ผู้ต้องหา
ผู้ผู้ต้องหาเนี่ยผู้ถูกฟ้องเนี่ย
ค่ะผู้ถูกฟ้องอืม
ไปที่ศาลด้วย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับต้องดำเนินการแต่ว่าประเด็นที่มันผ่านมาที่เมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาก็คือว่าฟิลิปมอริสได้ขอให้ทางท่านดรวิษณุเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทำนองว่าให้ช่วยเหลือโดยมองว่าถ้าหากว่าอย่างนี้เนี่ยถ้าว่าเอารัฐบาลไทยเนี่ยมาฟ้องเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์หรอกมันจะเสียลักษณะการค้าระหว่างประเทศ
ค่ะ อืม อืม อืม
นะครับอันนี้ประโยชน์คือได้ไม่เท่ากับเสียประมาณนั้นนะครับซึ่ง
อืมค่ะ
ก็ทำให้มันมีการยักแย่ยักยันกันอยู่ยังไม่ถึงขนาดที่ไปฟ้อง
อืม อืม
ณขณะนี้ผมเชื่อว่าทัศนะผมนะ
ค่ะ
เชื่อว่าเรื่องประชาชนเขาก็รู้กันเยอะแล้วแล้วก็อัยการสูงสุดท่านใดถ้าท่านไม่ฟ้องนะถือว่าท่านละเว้นนะครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ท่านจะต้องถูกดำเนินคดี
อืม
วินัยท่านก็จะต้องโดนอาญาอาญาท่านก็จะต้องโดนและความรับผิดชอบที่ท่านจะต้องรับผิดชอบในตรงนี้ก็ต้องมากมายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยทางที่ดีก็คือว่า
อืม
ท่านวิษณุปล่อยไปเลยครับ
ค่ะ
ให้อัยการสูงสุดเขาฟ้อง
ค่ะ ก็ควรจะเป็นแบบนั้น
ควรจะ
ค่ะ
คือถ้าหลักตามหลักนิติธรรมนะตามหลักนิติธรรม rule of law นะครับ
ค่ะ
อย่างตรงไปตรงมาไม่ไม่ไม่สองมาตรฐานนะ
อืม
นักลีครับบ้านเมืองเราเนี่ยมันจะไปได้ดีตั้งเยอะกว่านี้อืม
มันจะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ
ทีนี้มาบิดผันเอาอำนาจบางอย่างเนี่ยมาบังคับมาบีบมาจัดการกับอีกฝ่ายหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ
โดยเฉพาะภาวะการที่เขาเรียกตุลาการพิวัตร
อืม
อ่าช่วยด้านหนึ่งกระทำอีกด้านหนึ่งนะ
ค่ะ
ตรงนี้มันทำให้เกิดความเสียหาย
อืม
บ้านเมืองใดไม่มีความยุติธรรมสามัคคีมันก็ไม่เกิด
ค่ะ ซึ่งประเด็นนี้คิดว่าพี่น้องประชาชนคงจับตาดูอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็กระตุ้นแล้วก็กระทุ้งไปหลายรอบนะคะเรื่องนี้ เพราะว่ามันเหลือเวลาแบบเนี้ยใกล้ๆจะหมดอายุความเนี่ยนะคะ ซึ่งมันทำให้เราก็เฝ้าจับตาดูนะ เพราะว่ามันเคยเกิดคล้ายๆอย่างนี้อย่างคดีป
คือประชา ประชาชนสนใจราชภัฏมากกว่าเยอะ
<laughs> สนใจเท่าๆกัน <laughs> เพราะจริงๆเงินต้องเยอะอะอย่างที่ดรว่าอืมค่ะ
<laughs> แต่ว่าเรื่องนี้พอบอกว่าเงินเนี้ยเอามาใช้ตรงนี้เนี่ยโอ้รถไฟตั้งหลายสายในกรุงเทพอะ
อืม เนาะ ค่ะ
สบายเลย
ค่ะ
นะครับมาลงทุนตรงนี้
ค่ะ
อย่าให้หลุดไปนะครับ
ค่ะ จะได้เอาเงินมาพัฒนาประเทศเนาะ
ใช่
<laughs> ค่ะ คุณผู้ชมคะ
<laughs>
ตอนนี้นะคะ เราก็พูดคุยกันมาเรียกว่า ถึงเวลาครึ่งเบรกแล้วนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ
ขึ้นเบรกแล้วนะ เอาเร็วจัง
เมื่อกี้อาจารย์กระแอม เดี๋ยวให้อาจารย์พักได้ดื่มน้ำชาเย็นๆ
ขอบพระคุณครับ
<laughs> นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับรายการเล่าสู่กันฟังในช่วงต่อไป ช่วงนี้พักครู่เดียวค่ะ